ใครอยากเป็นเศรษฐี ใครอยากเป็นเศรษฐี ใครอยากเป็นเศรษฐีครับ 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 ถ้าคุณไม่เคยถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลคุณต้องซื้อแบบนี้นะครับนี่
โอ้ my god
วันที่1กับ16พวกคุณจริงจังมากในการลุ้นหวยผมเลยซื้อมาแจกแล้วแต่เดี๋ยวก็จะมีน้องบ่นว่าโดนหวยกินหวยกินหวยกิน
ครับ
วิธีการที่คุณจะไม่โดนหวยกินคืออะไรรู้เปล่าคุณต้องซื้อ00ถึง99
เพราะยังไงก็ต้องมีหนึ่งคนที่ถูก
ถูกต้องเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราเดินแจกกันต้องมีหนึ่งคนออฟฟิศเราถูกหวย
ครับ
นี่แววตาคุณดูแววตาก่อนคุณดูแววตาของคนอยากได้หวยก่อนเอาเลขอะไรครับ
93ค่ะ
เดี๋ยวเราไปทีละคนเลยนะทำไมชอบเลข93
ฝันค่ะ
เฮ้ยฝันเลยเหรอ
ฝันว่ามีคนเอามาให้
เอาเฮ้ย เอาหวยไหมใครเป็นไปแล้วเป็นไปแล้วใครอยากเป็นเศรษฐี ใครอยากเป็นเศรษฐี
จริงจังมาก
มีแต่คนบ้าออฟฟิศอ่ะนี่ขอโทษนะจะเห็นว่าตรงนี้เรามีโปรเจคเตอร์อยู่ของซีมาถ่ายไม่รู้คลิปไหน on ก่อนแต่ฝากดูของซีด้วยนะครับไปดูช่องซีด้วยนะซีว่าดีเนี่ยเขาทำเอาโปรเจคเตอร์มาให้นี่ทีมซีนู่นทีมซีบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
เจอกันเอาเรื่องอะไรเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงบรรยากาศเหมือนเราเป็นคนเดินขายจริงๆเหมือนกันเนาะ
เขาเลือกจริงจังด้วยนะ
เอาแล้วเรื่องอะไร
หนูว่าอันนี้
95เฮ้ยเอาจริงๆป่ะนี่95 59ช่วงนี้ออกบ่อยนะทำไมชอบเลขนี้
หนูคอหวยอะค่ะ
โอเคเอายอมไป
ขึ้นคำว่าหวยตรงคอไอ้มี
ปอง
หนูเอา96ค่ะ
ทำไม96
เพราะว่าวันนี้มันเกิดหนูแล้วหนูเกิดปี96
เฮ้ย happy birthday นะขอให้ถูกหวยนะขอให้ถูกหวยเอาหวยไปเอาหวยไปเอาหวยไป
จริงๆอยากได้อีกเลขนึงนะเนี่ย
ใจเย็นๆทีละเลขก่อนเดี๋ยวถ้าเราเหลือเรามีรอบสองไอ้ปาอะไร
หวยใหญ่เหลือเกิน
ผมปกติเป็นคนที่ไม่มีดวงเรื่องพวกนี้เลย
ไม่มีดวงเรื่องอะไรหวยหรือความรัก หวยอ้าว
ขอเลขที่แบบว่ายังไงก็เป็นไปไม่ได้ดีกว่า
ลองเลย
00
ฉลาดเวลาเราทำอะไรแบบนี้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้มันจะเกิดขึ้นเว้ย อายเอาเรื่องอะไร
เมื่อวานแม่บอกมาแล้วว่า
แม่เดี๋ยวมันอันนี้ตามแม่เหรอแม่ว่าไง
เพราะว่าไอ้ไม่รู้ว่าจะซื้อเลขอะไรก็เลยบอกว่าแม่อยากซื้ออะไรไหมอย่างเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โค้ชแจกหวย เขาก็เลยบอกอันนี้มา
82
82ตามนั้นที่ซ้อมมาจากบ้านใครอยากเป็นเศรษฐี
เชนสิเชนสิ
อะไรนี่ชุดคู่ป่ะครับเนี่ย
เอาเลขอะไร
58
58เฮ้ยเหมือนจะถูกนะเลขดีมากเลยอ่ะคนนี้ตามองตาไม่กระพริบเลยนะ ยังไงเอาเลขอะไร
20
ทำไมอ่ะทำไม20
พี่ชอบ20
อ้าวได้หยิบ20เลยพี่หมูอ้าว
หมานรางวัลที่1
เอาหมายเรื่องอะไร
16ค่ะ
ทำไมอ่ะทำไม16อ่ะ
เพราะว่าวันก่อนถ่ายรายการพาลอยแล้วมันมีแบบเขาจุดธูป แบบบอกเลขอ่ะ
ธูปแม่ไข่ปะ
feel นั้น
เอาลองดู16นี่จากธูปนะกระแสพาลอยมาคลิปไหนฮะ
คลิปแกะของทางบ้าน
อ้าวเดี๋ยวไปดูย้อนหลังนะครับคลิปพาลอยเอานัดชี้วันนี้เราต้องเข้าออฟฟิศหรือเปล่า
ไม่ได้เข้าค่ะจริงๆวันนี้นะชี้ลางานด้วยค่ะ
แต่ทำไมครับ
แต่ว่าอยากมีเพื่อนลุ้นหวยด้วย
อ้าวหยิบนักเลขชอบเลขอะไร
งวดนี้ยังไง19ก็ต้องมา
เฮ้ย เรียกเดียวกับพี่อะ
ใช่ไงแต่ว่าก็โดนพี่โค้ดตัดไปแล้ว
ไม่ พี่ยกให้
อุ้ย
เฮ้ย
จริงเหรอไม่นาชิมีหนึ่งใบแล้วค่ะมาจากตัวเอง
เอา 19ไป
อ๋อเขาซื้อมาแล้ว
อ๋อ
ใช่
ขอบคุณครับ
ค่ะนาชิ
พี่โค้ดหยิบของพี่โค้ดก่อน
นาชิเอาเป็น
พี่โค้ดหยิบก่อน
นาชิเอาเป็น3 4แทนแล้วกัน
3 4 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1ไปจะบอกว่า19เนี่ยเป็นเลขทะเบียนรถ ท้ายลองหยิบดูเผื่อจะโดนความเชื่อคนไทยมีหลายแบบนะพ่อแม่เลขทะเบียนบ้านเว็บไซต์ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ วันเกิด
ความเชื่อหลากหลายจริง2 โมงอะไร
ป24
ถ้าไม่เอา24อ่ะ
วันเกิดครับผม
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสี่ฉันนะสี่
เอาอะไรเอาอะไร
ลิซ่า
หนูได้เลขจากน้องแบมแบมค่ะ
เดี๋ยวนะแบมไหน
แบมแบมGOT7
หวยด้วยเหรอ
เขาเป็นคนที่นั่งรถตู้อันไหน เลขนั้นก็จะออก
จริงปะเนี่ย
เขาออกเลขแบมแบมจะถูกทุกงวด เลขอะไรก็ช่างถูกหมด
อันนี้อะไรของแบมแบมอ่ะ
หนูเอา42
42ถึงจุดที่เราซื้อสลากกินแบ่งตามไอดอลแล้วนะครับ แบมแบม
หมอแบมแบมมะเนี่ย
มาไหนมาถ้ามาเมืองไทยมาออฟฟิศหน่อยนะ มาเจอหน่อย อายิ้มทำไม เอาอะไรเหลือง
เอา05ค่ะ
ทำไมชอบเลขนี้
เพราะว่าเคยทำส่งการบ้านค่ะ เป็นสถิติเกี่ยวกับหวย
เฮ้ยสถิติ
และพบคนพบว่า
เลข5มาแรงมาก
อันนี้ซื้อตามซัดอ่ะอันนี้ก็ดีเหมือนกันรีบหยิบหน่อยเพราะเดี๋ยวมันจะมาแล้วเร็วเร็วลุมเลยลุมมาเอาสลากกินแบ่งก่อน ตอนนี้ซอมบี้หวยมาแล้วเฮ้ยหยิบหวยแล้วคนละใบคนละใบคุณบอลลูนหยิบอะไรไป
371
เฮ้ย
เมื่อคืนที่บ้านจุดธูปไอ้ไข่
เฮ้ย371จริงๆอ่ะ
เป๊ะเลยอ่ะ
เฮ้ย คนรู้อ่ะเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวมาลุ้น3 2ตัว3ตัวกันเดี๋ยวพี่จะมีการรอบแจกเพิ่มรอบ2เป็นรอบแจกโชคอ้าวมาใครอยากเป็นเศรษฐีครับ ใครอยากเป็นเศรษฐีครับ ใครอยากเป็นเศรษฐีครับ ใครอยากเป็นเศรษฐี ใครอยากเป็นเศรษฐีใครอยากเป็นเศรษฐีครับเอาไปเลยเอาไปเลยเอามาเอาไป
หมดแล้ว
จะบอกว่าจริงๆวันนี้จริงๆแล้วตามหลักถ้าคนมาทำออฟฟิศอ่ะ100 คนหมดนะ
ใช่ครับ
แต่ช่วงนี้เป็นยังช่วงมัน work from home อยู่ก็ยังคนไม่ครบนะครับแล้วก็จริงๆที่
ใช่
work from home ว่าบางส่วนอ่ะก็ไม่อยากให้มันมาแออัดไป100 คนก็เวียนกันมาแล้วกันนะครับแล้วก็หลายคนยังต้องใส่หน้ากากอยู่นะครับ
ใช่
ก็ยังไงก็ใส่แมสเหมือนเดิมนะล้างมือด้วยนะครับดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ
และวันนี้ที่เราถ่ายกันพี่โค้ดเราก็มีการแจกหน้ากากให้กับน้องๆทุกคน
อันนี้ไง
ใช่ครับ
นี่คือเป็นบอกว่าเป็นหน้ากากที่เขียนว่า IRPC
ใช่ครับ
หลายคนสงสัย IRPC คืออะไรคือเป็นผู้ประกอบการอุตสาหกรรมปิโตรเลียมและปิโตรเคมีครบวงจรนะฮะซึ่งบอกว่า
ครับ
IRPC เนี่ยเขาเป็นผู้คิดค้นวิจัยพัฒนาและผลิตเม็ดพลาสติกแบบนี้นี่ให้ดูก่อนนี่
ไหนพี่โค้ดเปิด ให้ดูหน่อย
เม็ดพลาสติกคือ PP Meltblown นะฮะซึ่งจะบอกว่าเป็นเม็ดพลาสติกเกรดพิเศษสำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทางการแพทย์สำเร็จเป็นรายแรกของประเทศไทยด้วย
ครับ
และที่สำคัญคือเม็ดพลาสติก PP Meltblown เนี่ยใช้ในการผลิตผ้า Meltblown ซึ่งสามารถนำไปทำอุปกรณ์ทางการแพทย์ได้หลากหลายมากเช่นอะไรบ้างหน้ากากอนามัย ชุด PPE และผ้าอ้อมสำเร็จรูป
ดีมากเลยครับ
จะบอกว่าเม็ดพลาสติก PP เมโบนะครับผลิตจากวัตถุดิบที่สังเคราะห์ขึ้นเองด้วยนะ
ครับ
จากองค์ความรู้และการค้นคว้าวิจัยจึงมีความปลอดภัยและมีสารระเหยน้อยด้วยทำให้ลดโอกาสในการระคายเคืองปราศจากสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งดังนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากเม็ดพลาสติก PP เมโบเนี่ยของ IRPC จึงปลอดภัยกับผู้บริโภคมากๆนะครับหน้ากากแบบนี้ก็ลองดูนะนี่ IRPC
ใช่ IRPC ครับ
เอ้ามาถึงจุดที่ลุ้นแล้วดีกว่าเฮ้ยเพิ่มเสียงเราดีกว่าใครอยากเป็นเศรษฐี เอาหน่อย
รางวัลเลขท้าย
3 ตัว
ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่ง
เลขที่ออก
8
8 4 4
นี่คือเสียงคนทั้งประเทศนะนี่โอ้โห
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่สอง
มาแล้ว
เลขที่ออก
อะไรอ่ะ
2 4 5 2 4 5
ต่อไปอะไรอ่ะ
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวหนึ่งครั้ง
อันนี้แหละมีคนถูกแน่นอน มีคนถูกแน่นอนใครอยากเป็นเศรษฐี ไปดู
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เลขที่ออก 5 7
ใครถูกหวยใครถูกใครถูก
ตัวรางวัลเลขท้าย3 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออกไปครบแล้วนะคะ
อันนี้ของไม้จากที่นี่และหนูก็ซื้อจากที่บ้านมาด้วย
ต่อไปอะไร เฮ้ยอันนี้แหละไวรัลก็จะบอกเลยออฟฟิศเราถูกเราที่หนึ่งเว้ย
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน
เอาแล้ว
คนจะรวยแล้วคนจะรวย
พุทธศักราช 2564 เลขที่ออก
คนจะรวย
032 760 032 760 และ 03
ออฟฟิศเราประสาท
เราปิดเลยนะ
ไม่แต่ดีเพราะไหนในเมื่อเราต่อต้านไม่ได้เราเข้ารวมแล้วกัน
อ่า
ก็ไหนนู้นเพราะว่าทุกคนเวลาเป็นหวยออกอ่ะทุกคนก็เปิดมือถือดูหมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ก็วันหลังดูพร้อมกันแล้วกัน
ใช่จะได้ลุ้น
ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งของการลุ้นหวยทั้งออฟฟิศ
ครับ
ถ้าชอบพิมพ์มาบอกหน่อยเดี๋ยวลุ้นอีก <coughs> เดี๋ยวลุ้นอีกหรืออยากให้เราไปลุ้นหวยที่ร้านอะไรก็ว่ากันมา
เผื่องวดหน้ามี ใช่ครับ
เฮ้ยพี่เด็กแล้วอีแปลว่าเราจบยังเราไม่ได้แล้วถูกไหม
เดี๋ยวเราเก็บไปตรวจต่อ
เดี๋ยวไปตรวจต่อถ้ามี end credit นะครับแสดงว่ามีคนถูกรางวัลอื่นแต่ถ้าไม่มีเป็นโลโก้ขึ้นมาแสดงว่าอ้าว
อืม คุณไม่ถูกรางวัล
มันจะขึ้นฟอนต์เขียนว่าหวยเด็กคุณไม่ถูกรางวัล
หวยคุณไม่ถูกรางวัล
วันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ IRPC PP Melbourne นะครับก็ยังไงก็นี่นวัตกรรมเจ้าแรกประเทศไทยนะ ยังไงก็ดูนะครับ มีอะไรลองไปคุยกับพี่ๆเขาได้นะอ้าววันนี้ไปก่อนดีกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จ่อยเลยอ่ะเงียบออฟฟิศเลยอ่ะ
เสียใจด้วยค่ะคุณไม่ถูกรางวัล
ไม่แล้ววงแตกเสียใจเลยครับ เงียบเลยอ่ะจ่อยเลยอ่ะ ทำไมไม่ได้อะไรแบบนี้บ้างอ่ะอยากได้แบบนี้อ่ะทำไมถึงจะได้ เจอกันใหม่งวดหน้าแล้วกัน